ครับสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยววันนี้พามาดูรถวิกเตอร์ของโกแสบเขาหน่อย แสบหรือที่เรียกโดยรู้จักในนามคือแสบอรรถรส อรรถรสของจริงบ้าระห่ำมากเลยครับ ประกอบรถแม่งทิ้งสองคันสามคันเลย เดี๋ยวอาจจะโผล่อีกคันด้วยนะ ดูมีแนวโน้มด้วย อ่าดูเล่นๆก่อนครับหนึ่งโลโก้แดง ด้วงครับ สายถัก ที ดับเบิลยู โช้คเอางี้อย่างที่เห็นเลย เขาออกแบบบ้างทางร้านออกแบบบ้าง ตามใจลูกค้าหมดเบาะขึ้นใหม่ทำสีทำใหม่ท้ายมีสองตัวนะ มีแบบยาวกับมีแบบสั้นท้าย ตามที่เขาต้องการ อันนี้คือผมก็ให้ทำให้ตามสั่งเลย อย่างที่เห็นนี่เลย อ่ะแสบอรรถรสใคร ไม่รู้จักเขาเดี๋ยวไปดูเอานะครับเขาเคยดังอยู่สมัยก่อนเนี้ย เอาอะไรมายีหัวกันก็ไม่รู้อ่ะนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวผมส่งงานแล้วกัน ซิ่งๆเลยรถจี๊ดจ๊าดแน่นอน โอเคครับสวัสดีครับ